ที่คลินิกมานะคะ 799 799 บาท 5 กรัม เขาบอกว่าใช้ดีกันนะ หล่นหล่นหล่นแล้วก็เอา cotton bud นะคะ ทา อันนี้ทาพี่สโนเพิ่งทาทำมาเมื่อวาน วันนี้ทาวันแรกนะ เอ๊ะหัวมันยังไงอะเราต้องตัดออกหรือยังไง เดี๋ยวนะ พี่สโนไปตัดหัวมันออกก่อนนะ ไม่รู้ว่าต้องตัดหรือยังไงอะหัวมันปิดไว้อะต้องตัด มันจะเป็นเหมือนเจลๆอะค่ะ ทาบางๆ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ มันจะเป็นเหมือนเจลเคลือบไว้อะเขาบอกให้ทาบางๆ ตาบวมมาก การมองเห็นก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมันบวมปิดหนังตามากแก โอเค แล้วก็ทาไว้ทั้งวันเลย แล้ววันนี้ก็ไม่ต้องไปเช็ดแล้วนะ ไม่ต้องไปเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วนะ ก็รออีกทีเย็นเช็ดทีเดียว ให้มันทำความสะอาดก่อน 5 กรัมค่ะ แล้วก็คือเนี่ยตาเรามันบวม มันทำให้ตาให้ตรงเนี้ยเจ็บเจ็บตึงๆ แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บถึงขนาดทนไม่ได้นะ มันคือแบบตุยตุยตุบตุบเราก็ใช้ cotton bud เอาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งเช็ดในหัวตาค่ะ เหมือนมันจะแบบมีขี้ตาอะไรเงี้ย เพราะเวลาตาเราเจ็บเราก็เหมือนมีขี้ตา เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ หน้าก็ใช้น้ำเกลือเช็ดเอา เนี่ยเวลาหลับตาก็ได้ประมาณนี้ ใช้เสร็จก็ทิ้งไปนะ cotton bud ดูตา หลับตาก็ได้ประมาณนี้ค่ะ มันยังเห็นเหมือนตามันปลิ้นอยู่อะ มันก็หลับไม่สนิท โอเค วันนี้วันที่2เย็นนะ ช่วงเย็นประมาณ 5 โมง เดี๋ยวค่อยมาดูตอนดึกอีกรอบนะ จะพยายามอัปเดตให้ตลอด